น้องมิ้นต์ ชาลิดา
อืม
ยังไงล่ะคุณชาย
ชายรณพี
อ่า
อืม
นางเป็นนางรามเป็นฉุยฉายพรามอ่า นางอ่าเตงเตงเตง
อืม
อะไรท่าหลักได้นะนางโยกหัวอะไรเงี้ยเข้าท่าอยู่
มันต้องมีแบบท่าแบบว่าอะไรอย่างงี้นิดนึงไง
อ่า อ่า
เออก็
หนักใจหรือเปล่าล่ะสามคุณชายเขาออกมาแล้วทีนี้คุณชายที่สี่จะเตรียมออกละคืนนี้
อืมน้องมิ้นก็ไม่ค่อยหนักใจอะไรนะคะเพราะน้องมิ้นเนี่ยเดี๋ยวก็ใกล้ๆฉายแล้วค่ะ
อืม แต่เวอร์ชันของน้องมิ้นเนี่ยเขาบอกว่าจะกดดันนิดนึงเพราะว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่คนคาดหวังมากเพราะว่าเวอร์ชันนี้ใช่ในหนังสือเนี่ยในหนังสือที่เป็นนวนิยายเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องที่น่าดูกว่าใครเพื่อนเลย
part สุดท้าย ค่ะ อืม ใช่เขาบอกว่าเนื้อเรื่องคือเหมือนเหมือนสนุกครบรสแล้วก็คือเป็นแนวแบบว่าเอาง่ายๆคือเหมือนผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยร่ำรวยมากแต่ผู้ชายร่ำรวยแล้วคือจะมีการกีดกันจากครอบครัวว่าความไม่เหมาะสมคือเหมือนมันจะแบบ
อืม อืม ถูก อืม
เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือน
ความต่างกันทางสังคมมันเยอะไป
ใช่ถ้า
ใช่
เออ
เหมือน
สามัญชน
เออเหมือนนางก็เป็นแบบว่าสาวเต้นกินลำจริงแต่อารมณ์ก็เหมือนกับเนี่ยแหละคุณชายคุณชายพัดเนี่ยแหละพี่ว่าแต่แต่จะแบบแต่เขาเป็นนางสาวสีสยามไงคุณชายพัดอะแต่นี่แบบสามัญชนจริงเต้นกินลำกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ค่ะ ใช่
คุณย่าเอียดคุณย่าอ่อนก็คงจะกีดกันอะ
อารมณ์แบบว่าน้ำไม่นี่นิดนึงคนไทยชอบเออ
เออ เดี๋ยวอันนึงวินนะคะไปอัปเดตนิดนึง
นะรู้สึกยังไงกับการที่มาร่วมงานกับการ์นิเย่ในครั้งนี้เป็นพรีเซนเตอร์ซากุระไวท์
ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ดูแลเรื่องผิวพรรณสุขภาพอะไรแบบนี้ก็ดีใจ
มิ้นจ๋าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของผิวเรายังไงบ้าง
ทำให้ผิวอมชมพูกระจ่างใสตามตอบโจทย์ได้เลยค่ะ คือซากุระก็มีความอมชมพูที่แบบนุ่มนวลอ่ะ จะกระจ่างใสแบบแบบสะพรั่งออกมาอย่างเงี้ยเราก็อยากให้คนไทยอ่ะได้มีผิวหน้าที่อมชมพูไม่ไม่ใช่ขาวอย่างเดียว ก็คือมีความอมชมพูด้วยค่ะ
น่ารักน่ารักสดใส
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ใกล้ๆแล้วก็นับวันรอเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อสองวันก่อน
อืม
<laughs> ตอนนี้ก็ลุ้นในเรื่องของการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างช่วงนี้ดูพุทธิพัฒน์จะมาแรงมีหวั่นใจไหมคะกับรณพี
จริงๆ เนื้อเรื่องเนื้อหามันค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ เรื่องนั้นค่อนข้างจะแบบเป็นนางสาวศรีสยามจะดราม่าแต่ของเราจะดราม่าชีวิตจะค่อนข้างรันทดมาก คือเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวของบ้านต้องสู้ชีวิตทำงานอะไรเงี้ยหลายอย่างค่ะ ก็คือมันคนละแบบอะแต่ละเรื่องก็เรื่องราวความรักต่างสไตล์
อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันเลยเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็อยากอยากให้ดูทุกเรื่องอะค่ะเพราะทุกเรื่องมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยเนาะ
อย่างสามเรื่องที่ผ่านมาพระนางนี่จะโดนจับเป็นคู่จิ้นเราก็เหมือนจะยังไม่ออนก็เหมือนจะโดนจับแล้วไหมมิ้น
หรอ
เออ
<laughs> อาจจะเห็นรูปตามรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมีข่าว
ล่าสุดเหมือนเจมาจีบมีหลุดอะไรยังไงบ้างเพราะว่าสนิทกันนั่นแหละค่ะ
จริง <laughs> ก็อาจจะเป็นด้วยแบบรูปอย่างเงี้ยในกองเขาชอบแบบว่าให้แบบถ่ายกันหวานๆอะไรเงี้ยเวลานักข่าวเข้ากองก็จะมีท่าหวานๆคนก็อาจจะเห็นจากตรงนั้นนะคะ
จับโยงเป็นประเด็นได้ไหมอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ไม่หรอกค่ะกับเจมเป็นเพื่อนกันนะคะคือเพิ่งเริ่มเพิ่งร่วมงานกันครั้งแรกด้วยยังไม่มีอะไร
เขาไม่ได้มีท่าทีแบบเอ๊ะหยอดหยอดขายขนมจีบอะไรอย่างนี้หนูอะลูก
ไม่มีค่ะเขาเป็นคนเงียบๆเรียบร้อยอ่ะ
เออ
อืมก็สนิทในระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม
เคยชวนกันไปไหนมาไหนไหม
ไม่เคยเลย
ฟิลกันสองต่อสองมีไหมมีไหมพิเศษ
ไม่เคยค่ะไม่เคย
คุยไลน์ล่ะคุยไลน์มีไหม
มีแต่ไลน์กรุ๊ปอะ มีไลน์ห้าคุณชายคุยค่ะอันนั้น
เป็นเพราะว่าเรามีตัวจริงอยู่แล้ว
ไม่นะคะเจมคือกับเจมเราก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานตัวจริงยังไม่มี
แม่
ฮะ
เดี๋ยวเขาได้ยินจะเสียใจนะมิ้น
เสียใจอะไรก็เราก็ยังเป็นเพื่อนกันค่ะไม่มีอะไร
อะไรที่จะทำให้ที่พี่ภูผาเขาจะทำให้เราแบบเอ้ยสามารถชนะใจเราได้และยอมเรียกเป็นคนรู้ใจสักทีอะไรอย่างเงี้ย
เลื่อนสถานะกันไปอย่างนี้
ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบ
ทุกวันนี้เขา
ล่าสุดเหมือนเราเราจะใจอ่อนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยลงรูปคู่เขาเลยแล้วเราก็ลงปุ๊บเขาเลยจับประเด็น
อันนี้ว่าเปิดตัวแล้วอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เปิดตัวจริงๆลงก็เหมือนลงเล่นๆขำๆแท็กกันหลายคนในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คิดจะเปิดตัวอะไรเราก็ยัง ยังดำเนินชีวิตปกติอะค่ะสบายๆ
ทุกทุกวันนี้เขาดูแลเรายังไงบ้างคะมิ้น
เขาก็ ส่วนใหญ่จะคุยไลน์ปกติอะค่ะไม่ได้ดูแลอะไรเพราะว่าเราก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ทำงานหนัก
อืมไม่ได้ไปแบบไอ้ส่งข้าวส่งน้ำอาหารส่งอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยลูก
ไม่มีเลยค่ะหาเองหากินเอง
แต่ก็ได้มีถามทุกครั้งใช่ไหมครับว่ากินหรือยังอะไรหรือยัง
ไม่ค่อยไม่ค่อยถามนะคะเรื่องอาหารการกินเพราะว่าเราเราเป็นคนกินเก่งอยู่แล้ว
เรียกว่าเป็นคนพิเศษไหมคะ
ไม่ต้องห่วงไม่ค่ะเราเป็นยังเป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะยังไม่ใช่คนพิเศษอะไร
ไปมากกว่าเดิมไหมคะตั้งแต่ตอนแรก
เออตอนแรกๆ
ก็อาจจะคุยกันมากขึ้น
แล้วเราปิดหัวใจหรือเปล่ามิ้น
ไม่ได้ปิดแต่ด้วยเวลาเราค่อนข้างตอนนี้คือเราอยากมีเวลาทำงานคือเราก็ทำงานเยอะแล้วก็อยากมีเวลาให้กับครอบครัวมากที่สุดอะค่ะเพราะว่า ตอนนี้น้องๆก็ไปเรียนต่างประเทศเหลือเราอยู่กับคุณแม่คุณพ่อแล้วก็อยากอยู่กับเขาให้เยอะๆเนาะเพราะเขาก็เหงา
แชร์ข่าวบอกว่าเขาเคยมาเฝ้าที่เราที่กองละครเลย
เออไม่มีไม่มีเลยไม่เคยมาเลย
มีมาส่งข้าวส่งน้ำไหมคะอย่างเบลล่ามีไก่ทอดนะ
มาส่งที่กองละครอยากจะรู้ว่าทำงานยังไงอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มีนะคะเขาไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเรื่องงานของเราเลยอะค่ะเขาก็ให้เกียรติ
อ่ะเดี๋ยวขอวนกลับมาเรื่องผลิตภัณฑ์นิดนึงบรรยากาศในการถ่ายทำโฆษณาเป็นไงบ้างมิน
ก็สนุกดีค่ะไปถ่ายกันที่ญี่ปุ่นอากาศหนาวมากหกองศาแล้วแบบ
อืม
หนูต้องอยู่ในชุดที่แบบเสื้อกล้ามอะไรเงี้ย
กี่วันนะครับที่ไปตรงนั้น
ประมาณห้าหกวันนะคะไปถ่ายทำก็แต่แต่แต่คือพอเห็นซากุระแล้วก็หายหนาวเพราะว่ามันก็มีความสุขคืออยู่ในดินแดนแห่งซากุระวิ่งไปทางไหนก็เห็นแต่ซากุระค่ะ
ครับ ความรู้สึกที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้หน่อยครับ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบ ที่ได้เป็นตัวแทนของคนไทยอย่างที่บอกว่าเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีผิวที่กระจ่างใสอมชมพูไม่ได้แต่ขาวอย่างเดียว
ครับช่วยย้ำความมั่นใจให้สาวๆไทยหน่อยครับว่าแบบว่าผลิตภัณฑ์
ก็จริงๆอยากให้ทุกคนลองใช้อะค่ะเพราะเป็นครั้งแรกที่ไม่ต้องไปเก็บซากุระไกลถึงญี่ปุ่น
อืม ครับ
<laughs> เราเก็บมาให้แล้วในกระปุกกระปุกเดียว
อ่ะมินมินยังเล่นทำลายอยู่หรือเปล่าลูก
เปล่าค่ะคือเรื่องไทม์ไลน์เนี่ยตอนแรกคือมีพี่อุ๋ยติดต่อมาตั้งแต่ที่ยังเป็นชื่อ
อืม
The Letter
ครับ
คือติดต่อกับพี่หมากคือคุยกันในในในกองเหนือเมฆธรรมดาแต่หลังจากที่เปลี่ยนชื่ออะไรเนี่ยยังไม่มีการพูดคุยอะไรกันค่ะ
อืม คือตอนแรกเขาคุยตกลงว่าเราจะเอาเราเป็นนางเอกอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไม่ได้ตกลงเหมือนเขาแค่พูดว่าแบบเอออยากได้มาเล่นอยากได้มาเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออก็สนใจจริงๆก็อยากเล่นหนังอยู่แล้ว
เหมือนชวนชวน อืม อืมแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการคุยความคืบหน้าใดๆเลย
ยังไม่ได้คุยเลยค่ะเพราะว่ามินอยู่ในสังกัดช่องมีอะไรอย่างเงี้ยมินก็บอกว่าให้พี่อุ๋ยอะเข้าไปคุยกับทางช่องได้เลยถ้าเกิดช่องโอเคแล้วอันนั้นค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
เหมือนมันก็มีอีกกระแสว่าแบบเออทางพี่อุ๋ยเนี่ยไม่สามารถฟันธงได้ว่าจะเป็นเราจริงๆอาจจะต้องมีการเปลี่ยนอะไรเงี้ยตัวนางเอก
ก็คงเป็นต้องขอช่องอะค่ะถ้าเกิดมีละครลงแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่นเพราะว่าเราก็รับทีละเรื่อง
ถ้าพี่อุ๋ยยังติดต่อมาช่วงนี้พอมีคิวว่างไหมครับ
ก็ถ้าเกิดละครเปิดเปิดเปิดในต้นเดือนหน้าก็คงจะไม่มีอะค่ะ
ถ้าพลาดหลุดมือไปจะเสียดาย
เสียดายไหมครับ
ก็เสียดายนะจริงๆอยากอยากเล่นหนังแล้วก็เราเคยร่วมงานกับพี่อุ๋ยอยู่แล้วพี่อุ๋ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เก่งเราก็อยากร่วมงานกับคนที่เราคุ้นเคย
อืมแต่หลายคนเหมือนคิดว่ายังไงมินต้องเป็นแล้วแน่นอนเลย
เออ
โอ้
นางเอกอย่างเงี้ยจะเสียความรู้สึกไหมถ้าวันหนึ่งเราต้องปฏิเสธไป
ก็ ก็ไว้โอกาสหน้าก็ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดเวลาอะไรมันไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่อยากไปถ่วงเขาให้เขายังไม่เปิดกล้องอะไรเงี้ยเราก็เราก็ไว้โอกาสหน้าได้ร่วมงานกันใหม่ยังไงก็ต้องได้ร่วมงานกันอยู่แล้วกับพี่อุ๋ยอะ
แต่นอกจากเวลาเราไม่ได้มีปัญหาอื่นที่ทำให้แบบว่าไม่ลงตัวกันใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะส่วนมิ้นท์ไม่ได้คุยเรื่องหนังกับเขาเลยคือถ้าคุยเนี่ยก็จะให้ทางช่องคุยให้
ตอนนั้นเคยคุยเรื่องบทหรือรู้เรื่องอะไรกันบ้างหรือยัง
ไม่เคยค่ะคือพี่อุ๋ยก็ก็เหมือนแค่พูดในกองเล่นๆกันบอกว่าอยากได้มาเล่นหนังนะแล้วก็เอ้ยดีดีดีสนใจอยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากครับมิ้น
ชุดสวยนะสวยโฆษณาสวย แล้วบ้านเป็น
ค่ะ
อืม
ต้องบอกว่า
ก็ ยังไง
เริ่มงานเข้าแล้ว
อ่ะ
มินนะเริ่มแบบงานเข้าเลยนะ